สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปลุย Arena กันบ้างดีกว่านะครับ ก็จะเป็น Arena ของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เป็นวันที่สองของลีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ลีก rank A นะครับ วันแรกนี้ได้ไป เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ แต้มนะครับ มีทีมไหนพลังเอ้ยคะแนนเยอะๆบ้าง นี่ไง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ทีมอะไรไม่รู้ล่ะ เข้าไปเลย บวกเลย เดี๋ยวเลือกทีมลง Arena ก่อน อ่ะ ทีมนี้แหละ เอ๊ะ โคเนเลียเหรอ เปลี่ยนหุ่นโคเนเลียนิดนึงดีกว่านะครับ เพิ่มคอร์สมาหน่อย แต่ตีแรงขึ้น เอาเป็นเพอร์ซิวาลมาให้โคเนเลียขับนะครับ ไป ลุยได้เลย โอ้ ทีมนี้เขาไปกระจุกอยู่แนวหลังนะครับ
いいストレス発散になりそうね。
ไม่รู้มี stealth หรือเปล่า เพราะเราไม่ได้ส่องก่อนด้วย
私のお酒が飲めないっていうの？
น่าจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าถึงมีเราก็รอจนถึง
手を出すな。をつくわ。
หนึ่ง
うん。
ร้อยเจ็ดสิบ นะ
相手の出方を見る。
stealth มันก็หายไปเองนะครับ
クルルギスザク、
อ่ะโอเค
行きます。
เก็บเสาก่อน ดูแล้วเขาไม่มีนะ stealth นะครับ อ่าน่าจะไม่มีดีทาร์ด
守るものが僕にもある。
เอาซูซาคุลงมานะครับ
この威力なら。
ยิงเก็บเสาแรกพร้อมกับปั๊มคอร์สไปด้วยนะ
私も負けないから。
ต่อไปเดี๋ยวเราเก็บตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรนะ ลูรุตใช่ไหมอ่าเราเอา ลูรุตเรามาช็อตนะครับ
やってやる。最も愚かな手を打ったな。姫様のために。
ตามด้วย เอาโทโดะมาช่วยยิงนะครับ รู้สึกตรงนี้จะมีฮิวช่วยอยู่นะ เดี๋ยวอาจจะต้องอีกทีหนึ่งอ่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
僕も続く。
โอเค เราเก็บ ลูรุตขึ้นนะครับ
バカに構う必要などない。
แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะเอาตัว หอกทิ่มได้เลยนะ
大丈夫、大丈夫。全然酔ってない。補充完了。まだ動かせるわ。
อ่ะ ค่อยๆตีเสาไป พี่ส้มมาช่วยอีกตัวหนึ่ง
納得するま膝をつくわけにはいかん。
この威力なら。
อ่ะผมเก็บพี่ส้มขึ้นแล้ว
うん。相手の出方を見る。
เดี๋ยวให้เซซิลกระทุ้งต่อนะครับ ต้องอีกทีหนึ่ง
そうだ。
ปริยะอ่ะเก็บเซซิลขึ้นนะครับ
着実に攻めていけ。
少し機体を調整するわね。
แล้วก็ เดี๋ยวเราจัดการอ่ะตรงด้านนี้ก่อนดีกว่านะรู้สึกเหมือนมีตัวยิงเยอะนะครับ เอาลูรุตช็อตลงไป
巻き込んだ借りをか、
ปึ๊บเข้าให้
最も愚かな手を打ったな。
อ่ะแล้วเก็บขึ้นนะครับ
ああ、バカに構う必要などない。
ส่ง คิว เอลมา
私に任せろ。
มาเก็บที่เหลือนะครับ เอาดีทาร์สเตลให้ด้วย
さて、
กันเหนียวไว้ก่อน
うまくやり、そうか、完結して
เพราะว่ามันหลายตัวนะ
たまるもの。
แถมมีบาเรียด้วยนะครับ ต้องค่อยๆยิง
やってくれる。
駒としては
これが純血派の力だ。
อ่ะตัวนี้มีบาเรียนะ
まずまずだな。
ยังไม่แตกด้วยล่ะ
私も負けないから。
เฮ้ยทำไมมันถึก นี่เนี่ยถึกนักเหรอ อันตีไป อ่าเรียบร้อยนะครับ
ああ、
หมุนหมุนหมุน หมุนลงมายิงล่างนะครับ
私に任せろ。これが純血派の力だ。
ほう、やるじゃないか。
อ่าตอนนี้ให้ดีฮาร์ดยิงเสานะครับ
この威力なら。
เอ้ยไม่ใช่ดีฮาร์ด
これが純血派の力だ。
คิวเอล ยิงเสาไปเรื่อยๆก่อน
やってくれる。
อ่าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวส่งพี่ส้มมา
納得するま膝をつく。うん、
เด้งคอร์สสักนิด ตามด้วยส่งลูรุตนะครับ
相手の出方を見る。
ตัวช็อตมา
巻き込んだ借りを最も愚かな手を打ったな。これが純血派の。
อ่าโอเคอันตินะครับ
これ以上奪われてたまるか。
เดี๋ยวของงัดกับวีเลต้าตัวนี้นิดหนึ่ง <laughs> เลเวลเก้าสิบเก้าเนี่ย ตีตั้ง สองพันเก้าสิบห้า นะครับ อ่าเราจะส่งคาเรนมาโฉบใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ รอเป้ารอเป้า แล้วก็
このビレッタがお相手貴様。
เอา เอาวีเลต้าเรามาสอยอัดปากนี้เลยนะ
私の攻撃止められる。
売りかに残念だが、この時点で貴様の負けだ。
อันตินะครับ เอาจริงๆน่าหันขึ้นนะ ลืมไป จะได้ยิงโดนเสาด้วย อย่างนี้ไม่โดนเสาอ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอ โอ้ ไม่ต้องรอแล้วมั้ง
ああ。
อันติของลูรุตก่อนเลย
以上奪われてたまるか。
จะได้ลงไหมเนี่ยโคเนเลีย เหมือนคอร์สมันจะเยอะเกินไปนะหุ่นเพอร์ซิวัล ไม่ได้ลงนะ
立ち止まってる時間なんてない。
เออไม่ทันนะครับ แคเรนอาติจบไปก่อน ถ้างั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนหุ่นกลับ คือหุ่นมันแรงแต่มันไม่ได้ใช้ ก็ไม่มีประโยชน์นะ คอร์สเยอะไป
まさに希望の象徴。
อ่าได้มาสามร้อยสี่สิบแต้มนะครับ มีอีกไหมทีม คะแนนสักพันห้าโอ้ยเจอพันเจ็ดเลยด้วยบวกเลยครับ จะเป็นใครก็บวกทั้งนั้น เดี๋ยวเปลี่ยนหุ่นกลับก่อน อ่าแล้วก็ตัวนี้อยากเปลี่ยนนิดนึง อ่า ไม่ต้องส่งแผนก่อนแล้วเข้าไปวัดเลย โอ้ทีมนี้มากันที่แนวหน้าด้วยนะ
勝つのは私だ。
เหมือนเห็นแวบๆมี มอเดสอยู่ด้วยนะครับ
はい。姫様は勝利の女神にございますれ。
อ่ะเดี๋ยววางพี่ส้มก่อนโอ้มี stealth ด้วย
手を出すな。膝をつくわけにはいかん。
うん、
อ่ะเก็บพี่ส้มก่อนนะ
相手の出方を見る。
ของเขา stealth สามตัวนี้นะครับ มอเดสเขาไม่ได้ stealth อ่ะ แต่เหมือนจะมีโล่ใช่ไหม โอเค ส่งลูรุตไปนะครับ
やってやる。
ช็อตก่อนเลย
最も愚かな手を。
แล้วเก็บขึ้นนะครับ
バカに構う必要などない。
วิเลตต้ามา
このビレッタがお相手つかまつる。
おお。
ブリタニ残念だがこの時点で貴様の負けだ。
เนื่องจากเขาวาง stealth ผิดจุดใช่ไหมอย่างนี้ ลงโทษซะ อ่าเรียบร้อยนะครับต่อไปเอา แลนเซลอตนะครับ
行きます。
กับซูซาคุมาเก็บเสานะ เอ๊ะตรงนี้มีอาเนียแอบอยู่ด้วย
この威力なら守るものなら僕にもある。
เกือบไม่เห็นนะเนี่ย อ่ะเก็บเสาแรกไปก่อนไม่ต้องรีบนะครับ เหมือนเขาจะหันไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ ใช่ไหม ไม่ได้หันมาตรงจุดนี้เท่าไหร่มีแค่อาเนียนะครับ ก็เดี๋ยวรอคอนิดนึง อ้าว stealth หมดแล้วด้วยอ๋อมีตัวนี้ได้ stealth ฟรีอยู่ด้วย skill มันเองมันก็จะรอดไปตัวหนึ่งนะครับ
私も負けないから。
納得するまで膝をつくわけには。
จริงถ้าไปล่อเป้าก็ได้อยู่นะ
うん。相手の出方を見る。
อ่ะเดี๋ยวจัดการ อาเนียข้างบนก่อนนะครับ
巻き込んだ借りを最も愚かな手を打ったな。
เอาลูรุตเรายิงนี่แหละ หัวเหนียวเหนียว
ブリタニアの力を見せてやる。
เหนียวเอาเรื่อง
ああ。
ถ้างั้นเอาคิว
バカに構う必要などない。
เอล มา
私に任せろ。これが純血派の力だ。
ขออีกหนึ่งปึก อ่าเรียบร้อยไหมอาเนีย เอ้ยอาเนียเขารอดมา มีสวนนาทีนึง ยิงเร็ว ดีมาก
これが純血派の力だ。
เกือบแย่เหมือนกัน โอ้ตัวนี้อมตะ
ああ、
ถ้างั้นเดี๋ยวเราหมุนลงเลยนะครับ
私に任せろ。
ยิงล่างยกแผงไป
ほう、実力の差を教えてやる。
อันติไปก่อน เก็บโทโดะเขา ยังไม่ตายนะ
これが純血派の力だ。
おお、
โอเคใกล้หมดแล้วนะครับ
やるではない。よくやった。
これが
มี
そのまま。
純血派の力だ。
ตัวนี้ ตัวนี้แอบแสบอยู่
おお、やるではない。
แอบแสบ เราจะเอายังไงดีกับตัวนี้ อ้าว หลุด หลุดเหมือนกัน
実力の差を教えてやる。
สเตลหลุดเหมือนกันยิงซะ อ่ะโอเค เหลืออีกเสาเดียวนะครับ ก็ เอาดาวตันมาตีนะครับ
姫様のために。
แล้วก็ตัวนี้เราหมุนกลับมา
ああ、
ยิงแคเรนเขานะครับ
私に任せろ。
納得する。
อ่ะหมดแล้ว
ブリタニアの力を見せてやる。
ฝั่งนู้น
相手の出方を見るか。
เอาละเร่งได้
これが純血。
合わせろ。
この威力なら。
甘いな。
ดาวตันอัติไป ทีนี้เหลือแค่เสาใหญ่ ก็ส่ง แคเรนมาก่อนเลย ตามด้วย
我らが活路を開くぞ。の攻撃止められ。
โคเนเลียนะครับ แล้วก็เซซิลนะ
大丈夫大丈夫。
ไปช่วยๆกันถม
全然酔ってない。
โอเค คอเนเลียอันติแล้ว จบพอดี
圧倒的な勝利。
ได้มาอีก สามร้อยห้าสิบห้าแต้มนะครับ
これで純血派も重要視。
มีอีกไหมพลังสัก คะแนนสิไม่ใช่พลัง คะแนนสักพันห้าพันเจ็ด โอ้โห รอบสุดท้าย มีเจ็ดร้อยเองนะครับ เจ็ดร้อยกับหกร้อย รอบนี้เราจะได้คะแนนน้อยนะ เพราะว่า ตัวคะแนนเขาน้อยกว่าของเรานะครับ เอาทีมเจ็ดร้อยหรือหกร้อยดี โอ้ทีมนี้เลเวลตั้งสี่สิบแปดนะ ไหนๆก็คะแนนไม่ต่างนะ เอาทีมเลเวลเยอะละกันนะครับ ไม่ต้องส่องเหมือนเดิม บวกไปโลด <laughs> โอ้ ทีมดูแน่นนะ
純血派のため、
กระจายกันเยอะมาก
ここで我々が。
落ち着け。
指示は私が出す。
เอ๊ะ แต่เหมือนไม่มีดีทาร์หรือเปล่าทีมนู้น ไม่เห็นนะครับ
手を出すな。
โอเค เราวางก่อนตัวหนึ่ง
差をつく。うん。相手の出方を見る。
แล้วก็ด้านนี้มีตัวคุมด้วยสองตัวว่าดี แล้วก็ตัวนี้คุมข้างบนนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีผลอะไร เพราะว่าไม่มีสเตล ก็ถ่วงอะไรเราไม่ได้นะครับ
やってやる。
ไปจัดไป
最も愚かな手を打ったな。ああ、バカに構う必要などない。
โอเค เราต้องเอาวิเลต้าเรามายิงนะครับ
このビレッタがお相手つかまつ。ブリタニアの残念だがこの時点で貴様の負けだ。
แล้วก็ ulti เหมือนมีตัว barrier ให้ด้วยทีมนี้ อ๋อมี heal ด้วย แต่ไม่ทันหรอกนะ และเซลลอตกับ ซูซาคุนะครับ มาเก็บเสาแรกเหมือนเดิม combo ประจำเลยนะซูซาคุเก็บเสาแรกนะ ปั๊มคอร์สไปด้วยแล้วก็
守るものなら
ยิงเสามาด้วยนะ ซูซาคุไว้ไนท์
すごい、完璧だわ。
อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรายิงเก็บตรงนี้นะครับ สามตัวนี้แล้วก็เสาอีกหนึ่งนะ เดี๋ยวรอคอร์สนิดหนึ่งนะครับ ผมจะใช้เป็น คิว แอล นะ อ่ะ เพราะว่ามันขับมอเดสอยู่นะ คือยิงข้างล่างแล้วเดี๋ยวค่อยหมุนไปทางซ้ายที่หลังนะครับ
私に任せろ。これが純血派の力だ。
โอ้โอโอ้โอโอ้โอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ああ、一時撤退だ。
ผมลืมเช็คตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องรอก่อน เมื่อกี้เรารีบไปหน่อย
納得し膝をつくわけには。うん。相手の出方を見る。
ถ้างั้นต้องเปลี่ยนแพลนนะครับ
ブリタニアの力を見せてやる。
อ่ะ เอาเป็น รูรุตมาแทนนะครับ
巻き込んだ借りを最も愚かな手を打ったな。
เก็บวิเลต้านะ
体勢を立て直すぞ。
แล้วก็สเตลแทนนะครับ
さて、うまくやりたまえよ。
อ่ะเนื่องจากเราลงตัว
そうか、完結して
พลาดนะเราลืมดูตัว
たまるものか。
วิเลต้าที่เราก็มีฮิลซับตรงนี้นะครับ
俺はもう引き返せない。
ดีที่ยังเก็บ คิว แอล ทันนะ อ่ะ ค่อยๆยิงเสาไป
駒としてはまずまずだな。
โอเค เสานี้แตกไปแล้วนะครับ
ああ、
อ่า เดี๋ยวเก็บตัวนี้ แล้วก็
バカに構う必要などない。姫様のために。
เอาดาวตั้นมายิงตัวนี้นะครับ ช่วงนี้ก็รอคอร์สไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอา คิว แอล ลงอีกทีนะครับ
納得す。膝をつくわけだろう。
อ่า ดาวตันอันติไป ระหว่างนี้ก็เก็บคอร์สจากพี่ส้มไปด้วย
うん、
เจเรเมีย
相手の出方を見るか。
รู้สึกว่าตอนนี้ต้องรอแล้วนะ ระหว่างรอ ไปเก็บตัวไหนดี เก็บตัวนี้จะทันไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ เก็บตัวนี้ไปก็ได้นะครับ
巻き込んだ借りを最も愚かな手を打った。
ทันอยู่แล้วล่ะ
この威力なら。
おお、これ以上奪われてたまるか。
หาตีไปนะครับ อ่ะโอเค
ああ。
รอ คิว เอล นะ อ่ะ คิว เอล มานะครับ ยิงขึ้นไป
敵を包囲する。
ああ、
เก็บลูรุตเหมือนเดิม
バカに構う必要などない。
これが純血派の力だ。
อ่ะ คิว เอล เน้นสอยหลัง
これが純血派の力だ。
私も負けないから。
駒としてはまずまずだな。
โอ้ตัวนี้ถึกเหมือนกันนะเนี่ยไม่ยอมตายนะ
納得するま、膝をつくわ。うん。相手の出方を見る。
มาลูรุต
巻き込んだ借りを
เก็บอีกสองตัวนะครับ
最も愚かな手を打ったな。
เหลือตัวนี้มันไม่ยอมตาย แล้วเอาวิเลต้ามายิงเลยก็ได้
アリの子一匹逃がさん。
แล้วก็ส่งแคเรนมาที่เสาเลยนะครับ เสาใหญ่
私の攻撃止められるか。
これが純血派の力だ。
เปรี้ยง
そのまま貫く。俺はもう
อ่าลูรุตอันตินะครับเก็บให้หมด แล้วก็เดี๋ยวแคเรนเก็บเสาละ จบ เอ้าแคเรนตัวนี้ยังไม่ตายนะ มี skill อมตะ นี่เนี่ย
大丈夫大丈夫。
<laughs> อย่าเข้าไปอีก
全然酔ってない。
ถ้างั้น stealth ลง
さあ、うまくやりたまえよ。
อ้าว stealth ไม่ได้ผลอีกเข้ามาชิดไปแล้ว
補充完了。まだ動かせるわ。どれだけ敵がいようと。
ตัวสุดท้ายเขาเก็บไม่ได้นะครับมันดันอมตะ ก็ตีไปเลยละกัน
やった。私たちの勝ちだ。
อ่ะได้แต้มน้อยนะครับเพราะว่า ทีมนี้คะแนนเขาน้อยนะ แหมอยากเจอพวกพันเจ็ด โหรอบของพรุ่งนี้ก็ คะแนนน้อยหมดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่า refresh เดี๋ยวมาลอง refresh อีกทีได้หรือเปล่า อยากเจอทีมที่แบบ season point เขาเยอะๆอ่ะเยอะกว่าเรายิ่งดีนะครับเรายิ่งได้แต้มเยอะ ส่ง training ก่อน โอเคเราส่งสักเก้าชั่วโมงก็พอ ประมาณเก้าโมงสิบโมงพรุ่งนี้จะได้เก็บได้ แล้วก็ เหลือพลังงาน อยู่ห้าสิบนะครับ เลเวลเรายังไม่ใกล้อัพเนอะครึ่งหลอด
まったく
ฟาร์มอะไรดี
働き者だなお前は。私は少し休むぞ。あとは適当に頑張ってくれ。
ฟาร์มของตัวฮิวไว้ก็ได้นะครับ กดพิซซ่าสักอันหนึ่งแล้วกัน มันจะได้ห้ารอบพอดีไงร้อยห้าสิบ
祈祷する。敵兵は丁重に扱え。
อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ เราจบไปเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ผมไว้นะครับ
せっかく来たんだろう。満足するまで。
แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ